มื้อนี้มาไหว้พระธาตุเรณูนะครับผม พระธาตุเรณูที่เก่าแก่นะครับผมของจังหวัดนครพนมนะครับผม มีมาหลายร้อยปีบ่จักนี่หรือว่าจั่งใดบุ ก็บ่จักที่มาคือกันนะครับ มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นข้างในนะครับ ในวัดเพิ่นนะครับ มีพระอยู่นะครับ ยังงามคือเก่านะครับบ่ได้มาหลายปีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นจุดไหว้พระอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับ นั่นนะ พระก็หลายหลายนะครับผมบ่มีพระพุทธรูป เป็นปางประจำวันเกิดนะครับผม วันอาทิตย์นะครับผม พระนอนวันอังคารนะครับผม นั่นนะ ผู้ใดอยากมาไหว้ก็มาไหว้ได้เด้อครับ ครับผม คนมาไหว้ก็หลายหลายครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นทั้งหน้าพระธาตุนะครับผม หม้องเพิ่นให้เข้าไปกราบไหว้นะครับ คนก็มาหลายอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นหม้องขายดอกไม้นะครับผม เราก็มาซื้อดอกไม้เข้าไปไหว้พระธาตุกันก่อนนะครับผม หลังจากเราได้ดอกไม้แล้วเราก็ไปไหว้กันนะครับผม เราไหว้แล้วเราก็มาเบิ่งทางในนะครับผมบัดนี้ เพิ่นนะครับองค์ใหญ่ๆเพิ่นนะ นี่นะครับทางในครับ เดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆข้างนะครับ นี่ครับบริเวณรอบข้าง ยังงามคือเก่านะครับผม แม้บ่ได้มาหลายปีแล้ว ข้างบนครับ นี่ก็เป็นคาถาบูชาพระ พระธาตุเรณูนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ อันนี้ก็มีคำ นมัสการพระธาตุเรณูนะครับ พระก็หลายหลายนะครับ แต่มันก็เป็นวัดนะครับ อ้อมเลยครับ อันนี้บริเวณด้านข้างนะครับ ข้างนอกคนก็ หลายอยู่นะครับผม คนกำลังเริ่มมานะครับ นะครับ โอเคครับผม ถ่ายเบิ่งแค่นี้นะครับ